We're going to pay a visit to the Tasteful Club and, uh, uh, liberate their cash reserve.
เอารถมาด้วยก็ ดี เพื่อความชัวร์
Nothing special. Find the manager's office, contain the crowd,
โอเค อ่าอันนี้เป็น nightclub เนาะ
make sure we'll leave in one piece.
รู้ดอกทรัคใช่ไหม
อันนี้คงไม่ต้องมีอะไร
Oh, and there are probably rival Russian mobsters there.
มากเข้าไปแบบ stealth
I know.
เราก็มีเครื่องแฮก
Vlad is not being forthcoming with me either.
พี่ไข่ไปคุยกับยามนะ
กันคนละ โอเค <laughs> ทำไมเหรอ
<laughs>
Okay, it's an early night.
เออ
The bouncer looks unusually bright for a bouncer.
อีสองตัวนี้คุย แม่ง ด่านจบ แบบอือหือ
See if you can...
ฮือกันเลยทีเดียว อ่ะโอเค เริ่มแรกมาไม่มีอะไรมากครับ เราก็แค่เดินเข้าไปคุยกับยาม หน้า Night club
As soon as you get the cash, I'm signaling the pickup guy to come drive by.
ไม่ พูดเหมือน cast เกม เลยวะ
ก็ cast อยู่นะสิ เสร็จปุ๊บยามก็จะสงสัยเห็นไหม ครับ
Sorry, guys, you're not on the list.
เลยสงสัยมองหน้ากู โอเค แล้วเราก็หลบฉาก
Ah, whatever.
มันก็บอกเออช่าง
You guys seem like class act.
มันเถอะ เข้าไปเข้าไปชิวๆอะไรอย่างนี้แล้วมันก็จะเดินหลีกให้เราก็เดิน เข้าไป
Free jet set.
ตรงมุมนี้ระวังหน่อยนะครับเพราะมักจะเดินเข้ามาใกล้กับยาม
นิดอย่าไปเดินชนยามนะ
โอเคครับ ทุกคนเดินเข้ามาได้ เดี๋ยวจะชี้เป้าให้ว่ายามแต่งตัวยังไง คิดเข้ามาดูจ้ะ
ดูอยู่
โอเค
เนี่ยนะยามทำไมมัน
ใช่
เออ
มีนี่อีกตัวหนึ่งเห็นไหมนั่นแหละมันจะใส่ชุดแบบนี้เหมือนกันทุกตัวเลย
ไม่อย่าเข้ามาอย่าอ้าย
ไอ้มึงจะเดินออกมาทำไมเนี่ยไอ้
<laughs> ระวังชนตัวข้างหน้านะ
ไม่อย่าเข้ามาไม่อย่าเข้ามา
เอ้ ยพี่จิว เกือบไปแล้วครับแผนเกือบแตกแล้วครับพี่น้อง
พี่จิวเข้าไปแล้ว
โอเคเอาละครับ หลังจากนั้นเราก็จะแอบเข้าทางห้องครัวเห็นเมอรินายไหมครับ ตอนนี้แอบเข้าทางห้องครัวไปแล้ว
คิดมาทางนี้
ตามตามที่ใส่
ข้างในมีไหมจิว
มีไหมเอ่ย
มีเลยว้ายเข้ามาระวังระวังระวังห้องครัวระวัง
แม่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งเข้าห้องครัวนะ ตอนนี้เราต้องระวังยามนะครับ
Security tour, huh? Someone must have a key.
แม่งหักเงินกูยิ่งกว่าค่าตัวประกันในเคาน์เตอร์สไตร์
เออ
ว้าย
อียามอ้วนเอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวอ้อมเอาก็ได้
เข้าไปในห้องยามสองตัวพี่จิวใส่หน้ากากเก็บเลยก็ได้เออฆ่าทั้งคู่เลย
เฮ้ย โอเค หลังจากนั้นเราพอผ่านห้องครัวมาได้เราจะเข้าห้องเก็บของนะครับ ถ้ามียามเข้ามาข้างในก็จัดการเก็บให้เรียบ
อีกตัว
โอเค
โอเค
ด่านนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องตอบเอกสาร ไม่ใช่อะไรวะ ตอบวอ
ตอบว่าโอ้ยตอบเอกสาร
ลืมตอบ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องตอบวอแค่เก็บศพให้ดีๆก็พอนะครับ เพราะว่า
อ่าพี่จิวไม่เก็บศพอ่ะ
ต้องแงบ
เออเดี๋ยวนะ โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้หลังจากนั้นก็จะมีอยู่สามที่นะครับ
ตอบเอกสาร
เมื่อกี้เป็นชั้นสองเนาะ ชั้นสองกับที่นี่จะมีอยู่ทั้งหมดสามประตู ถ้าเรางัดถูกประตูก็จะได้เงินและก็สามารถเพ่นออกไปโดยปลอดภัยได้เอาละครับตอนนี้
สับเอ
ให้ไข่งัดเลย
จะทำการงัดห้องใต้ดินก่อนนะครับ ถ้าเราโชคดีเจอในห้องนี้เราก็จะ bye bye ที่นี่ด้วยความรวดเร็วได้
ไม่รู้ของเรางัดได้หรือเปล่าอ่ะที่แงบ
เออถ้าอัพอัพไม่เต็มน่าจะไม่ได้มั้ง
พี่ไข่ขึ้นมาเอาศพลงไปหน่อย
เดี๋ยวนะ โอเค
Okay, you found it.
ข้างล่าง มีตู้เซฟนะครับ
Now drill that safe.
แต่ไม่รู้ข้างในจะเป็นโค้กหรือว่าจะเป็นมัดนีถ้าเป็นมัดนีก็สบมยหกกนสามารถรวบและเพจได้เลย
โค้กนี่คือโคคาโคล่าใช่ไหม
โคเคนค่ะ
<laughs>
โอเคจะงัดตู้แล้วนะครับ
พี่จิวระเบิดมาเลยได้ไหมไม่ใช่ละพี่จิวมีระเบิดระเบิดระเบิด
ฮะ ไม่เออถ้าระเบิดชาวบ้านก็รู้รู้ตัวสินะ
พีทดูตามพื้นด้วย
อ๋อ
อันนี้
นะมีเงินตกด้วย
ใช้ระเบิดได้นะครับแต่ในกรณีที่ยามรู้ตัวแล้วตำรวจกำลังแห่มาใช้ไปใช้ระเบิดจะประหยัดเวลาที่สุด
งั้นงั้นเราแงะนะ
เดี๋ยวกันเธอ
อ้าวใส่หน้ากากไปแล้ว
เอาเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่ใส่พี่ถอดคนเดียว
Guys, you need to get that safe open.
มียามเข้า มาข้างในพี่จิวมาฆ่าหน่อยอ่าพีทพีทขึ้นมาฆ่าหน่อยเร็ว
พี่ขึ้นมาสอยยามห้องที่กิฟอยู่หน่อยระวังมันเห็นด้วยสอยเงียบๆนะโอเคครับคอปเกอร์เก็บแล้วครับโอเคแล้วก็ห่อใส่ถุงกลับบ้านไม่ใช่เอามาไว้ในห้องนี้
ๆก็ใส่ถุงเลย
อุ้ยคีย์การ์ดอะ
อ้าว
โอ้ยมีคีย์การ์ดเก็บไว้เก็บไว้
เยี่ยมเลยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
พีทเก็บศพมันด้วยสิ
เอ้ยเดี๋ยว
เก็บศพแล้วก็แบกลงไป
โอเคครับเราโชคดีมากครับเจอโค้ก
The pickup truck is gonna be here in a few seconds.
อุ้ยเราเจอนี่ด้วยล่ะ
เราต้องหาห้องอื่นนะครับมันต้องเป็นเงินครับเกมนี้ต้องการเงินพี่จิวบัง
อ่าลงไปเก็บไว้ในชั้นใต้ดิน
เนี่ยนะ
ลงไปเลย
เออโค้กเอาไว้ห้องนี้ก่อนก็ได้
ข้างในมีแต่ศพ
พีทมีเครื่องแฮ็กใช่ไหม
ใช่
พี่ไข่แฮ็กได้อีกห้องหนึ่งปะ
ใช่แล้วพี่
งั้นงั้นแฮ็กแฮ็กห้องนี้หน่อย
อ่าฮะงั้นเดี๋ยวให้ห้องนี้ส่วนเผื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วคีย์การ์ดเข้าไปใช้ห้องนู้นแล้วกัน
แล้วคีย์การ์ดล่ะอ๋อโอเค
คีย์การ์ดเก็บไว้ห้องหน้าถ้าไม่เจอตังค์
โอเคเมื่อกี้เจอแต่โค้กนะครับ เราต้องการ
Throw the bags into the back of the pickup truck.
เงินแต่นี้มันให้เอาเงินเพราะงั้นเราก็จะให้อีก
It's right below the right window.
ห้องนึงโอเคส่ง spy เข้าไป spy ไวฟูเลอร์เดี๋ยวเร็วดูสิครับว่ามีอะไรบ้างข้างในงั้นโอเคอันนี้อยู่นี่คอย
แต่สีออเรนจ์เหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ไม่มีคนไม่มีโอ้ยมีคนแต่ไม่มีเซฟลงไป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 
ไม่มีคน มีคนแต่ไม่มีเซฟใช่ไหม
โว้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 
เราต้องเอาเงินไปโยนอ่ะยังไงก็ต้องเก็บมันอยู่ดีไม่ใช่เหรอไอ้นั่นอ่ะ
เออไม่มี อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขนมาแล้วกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยขนมาแล้วกันปล่อยมันยืนดิ้นอยู่ในห้องนั้นกัน
แป๊บนึงนะเรารำคาญเสียงคอห้องอื่นมากเลย
เดี๋ยวเขาไปดูห้องนั้นให้นะ
โอเค อ่าระวังยามตอนนี้เราจะเก็บยามไปกี่คนแล้วอ่ะสามใช่ไหม
สาม
อ่าด่านนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไม่เคยเก็บเก็บยามเกินสี่ตัวถ้าเกินสี่ตัวมันจะรู้ตัวหรือเปล่าอันนี้ก็ลุ้นกันเอาแล้วกันแต่คิดว่าผู้ใด
ใครอ่ะไม่มียามอยู่ข้างนอกมีคนอยู่ในห้องว้ายมีว้าย
อ่า
มียามอยู่ในห้องไอเนี่ย
อันนั้นห้องอันนั้นห้องเล่นโป๊กเกอร์หรือเปล่า
มียามอยู่ในห้องโป๊กเกอร์
รอก่อนแล้วกันรอมันเดินออกมาเพราะเดี๋ยวต้องจับคนที่เข้าไปในห้อง
เออ เข้าเข้าไปฆ่ามันก็ได้นะเพราะว่าเข้าไปฆ่ามันแล้วก็สั่งอีกคนนึงข้างในให้นั่ง
อ่าฮะ อ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีบาร์เทนเดอร์เดินออกไปเมื่อกี้เดี๋ยวอาจจะเดินกลับเข้ามาในห้องครัวอีกรอแป๊บหนึ่งรอให้มันเข้ามาจะได้จัดการด้วย
พี่ อ่าพี่ไข่มารอให้มันหมอบก็ได้แล้วเดี๋ยวพี่จิวมัด
โอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอ ขอ เฮ้ยเฮ้ยใครเห็น
ทั้งสองคนเลยหมอบ ให้มันหมอบ
หมอบนั่นแหละลูก
มัดเลย พีทพีทมาลากตัวประกัน
ต่อยปากมันเลย
อ่าเอางี้ดีกว่าพี่จิวพี่จิวพี่จิวไปฆ่ายามพี่จิวไปฆ่า
ใครมันเช่าเงินมาไว้ในห้องครัว
เอาไปไว้ไหน
ยามแล้วก็สั่งให้ตัวประกันหมอบ พีทมาเปิดประตู
ไม่เอาเอาตัวประกันไปไว้ไหน
หือใครเห็นอะ
อ๋อบนเวทีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สั่งให้มันนั่งตรงหลังนี่ก่อนก็ได้พี่ไข่สั่งก็ได้ พีทมีพีทมีไอ้นี่ใช่ไหมคีย์การ์ดใช่ไหม
พี่มีคีย์การ์ดเดี๋ยวค่อยงัด
อ่ะฮะ
จัด
พี่ไข่ฆ่า
จัดการยามจัดการยาม
เออพี่ไข่ฆ่าอ่ะพี่จิวกับพี่ไข่ฆ่ากับสั่งพีทมานี่ พีทมาเปิดห้องนี้
โอเค
โอ้พี่เกด เงิน
รอก่อนนะ
เงิน give me money give me money
พีทขึ้นมาแล้วก็มาสั่งไอ้ผู้ชายข้างบนให้หมอบแล้วมัดเชือก
ระวังยามด้วย
อืม ไหนวะ
มีไหมห้องผู้จัดการอะ
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
สั่งสั่งให้มันหมอบสั่งให้มันหมอบ
ฟังเลย มองแล้วมองแล้วพีทมัดหน่อย
แล้วก็ใครก็ได้ลงมาเคลียร์อีสองข้างอีสองอีอีตัวนี้อีข้างล่างนี้
โอเค อ่า
สองตัวข้างล่างนี้เอาขึ้นไปข้างบนเลย
อ่ะโอเค อ่ะอีกคนหนึ่งใครก็ได้เอาขึ้นมาเดี๋ยวฉันจะงัดเซฟ
พีท เออเออเออพี่ติวลงมา
อ้าว มันเดินมาแล้ว
มาแย่งกันจัง นี่นี่นี่ตรงนี้
เล่นอะไรกันคะ โอเคครับถ้า
<laughs>
อ้าวเราไม่เห็นเลยนั่นน่ะ
เอ่อ ตู้ที่ชั้นสองเมื่อกี้ห้องที่สองที่เรางัดนะครับถ้าโชคดีก็อาจจะมีตู้อยู่ข้างใน
เดี๋ยวนะ
แต่ถ้าโชคไม่ดีก็เราจะต้องมาห้องนี้กัน
พีทขึ้นมาสั่งให้ไอ้คนที่อยู่ข้างหลังพี่จิวมันนั่งลงไปหน่อยดิ
เออใครก็ได้เอาอีตานี่ไปหน่อยมันเกะกะตู้เซฟฉันมาก
มันนั่งหลังหลังพี่ไข่หลังพี่ไข่อ่ะ
มันนั่งอยู่นะ
พีท นี่นี่ตัวนี้
ตัวที่ตามพี่จิวเนี่ยนะ
ไม่ตัวข้างบนตัวพี่ไข่
ตัวที่ตัวที่พี่อ่ะสั่งมันหมอบเลยเธอ
อ๋อ
อิสเกะกะเฮ้ยอย่าหัน
อย่ายืน
โอ๊ย
ตูดมาโหแม่ง
คือ ไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ ลงไป
อ่ะ
เรามันจะเจาะอย่างเดียวเลยอะเมื่อกี้
เงินเงิน
เก็บศพแล้วใช่ไหมพี่จิวมีศพเอ่อใครมีถุงเหลือมั่ง
ลักกี้
เชิญ
สองอันใช่ไหม ถ้าสองอันก็แบกมาเลย
สี่กองครับสี่กองคนละกองเลย เฮ้ยอย่าเปิดอย่าเปิดประตูนั้นแน่ ประตูนี้จะเป็นประตูออกไปทางชั้นสองนะครับเราไม่แนะนำให้เปิด
มานี่มานี่
On the ground
on the ground พอแล้ว
หมดแล้วใช่ปะ
หมดแล้ว
มาข้างล่างเลย
มานี่ มานี่เลยเธอก้มแล้วก็เดินผ่านไปที่ประตูแล้วก็เลี้ยวขวา
พี่จิวไปเอา ทาตังมีสองอันใช่ไหม
หมดแล้วล่ะ
ตังมีสอง
เออเดี๋ยวนะข้างบนเนี่ยเอาไงดี
พี่ไข่เดี๋ยวเขาไปยืนบังให้พี่ไข่ไอ้นี่
เออ จับเดี๋ยวจับมันกดแล้วก็ลากมันลงมาข้างล่างน่าจะดีกว่าเนาะ
หรือไม่ก็ฆ่ามันเลยก็ได้นะถ้ามีถุงอ่ะ
จับมันกดเลยเหรอ
มีถุงนะไม่เป็นไรงั้นยอมเสียแล้วกันเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของ
<laughs> เดี๋ยวเขามายืนตรงนี้แล้วกันนะ
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
I'm not gonna tell you your business, but collateral damage like this gets expensive.
จ้าจ้ากูรู้แล้วว่าไม่อยากฆ่าคนกูขอความปลอดภัยของมึงก่อนได้ไหมอือ
ขยับมา
ไอโอเปอเรเตอร์มึงเคยมาปล้นกับกูไหมรู้ไหมกูลำบากขนาดนั้นวิ่งใส่โอเปอเรเตอร์
ไหน
อืม
<laughs> เหวี่ยงใส่โอเปอเรเตอร์ใครว่างมั่งมานี่หน่อย
เออช่วยต่อยกระจกหน้าต่างหน่อยครับ เมื่อกี้เราก่อนเข้าด่านเราเช่ารถมานะครับ ก็จะมีรถมารอรับเงินอยู่ตรงหน้าต่างตรง
พี่จิวมานี่หน่อย
แนะนำว่าให้คนที่อัพ
ใครก็ได้มานี่หน่อยมาเก็บตังค์บนโต๊ะอะ
อัพเอ่อ skill ขว้างของไกลเป็นคนขว้างนะครับ จะปลอดภัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถยังไม่มานะ
นะ
อ๋ออ๋อมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถจับโยนลงไปได้เลย บังอ่ะโอ้ลงแล้ว
เฮ้ยเลเซอร์ใครอ่ะ
เฮ้ยเลเซอร์ใครวะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันซีโฟใครอะตกใจหมด
อ๋อ
พี่จิว
มา
พี่ไข่มาเก็บตังค์บนโต๊ะหน่อย
บังให้หน่อย
ถ้าเรายิงจะระเบิดใช่ไหม
ใช่ หนึ่งยิ่งพับปี้มันนี่โมไหนโอ้ยทำไมไม่เลือกเอาสักเพลงวะ
โอเค
เพลงฉากก็เพลงฉากเพลง
พี่จิวทำอะไรอ่ะ
ขับก็ เล่นอะไรเนี่ย
พี่จิวเลเซอร์สองอันเลย
ไขว้กันไปกับไขว้กันมา
โอเคครับ นี่แหละครับ จะมีรถมารอตรงนี้เนาะ ดึง โอ้ไปไหนแล้ววะ เร็วสุดช่างเถอะเอาเป็นเอาเป็นว่าตรงนั้นแหละครับ หน้าต่างนั้น ให้เราโยนของออกไปเนาะ ถ้าเราเช่ารถมาตั้งแต่ต้นด่าน
เออแล้วไอ้เครื่องนั้นปิดทำไม
เดี๋ยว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 รถยังไม่มา อย่าเพิ่งวาง ตอนนี้มันบอกให้เรารอรถนะครับ เราแค่รอจนกว่ารถจะมา
ไปรอข้างใต้ห้องใต้ดินไป
ระหว่างนี้เราก็สามารถหาแพ็กเกจแพ็กเกจได้ ก็อย่าโฉงฉางออกไปข้างหน้าก็พอนะครับพี่น้อง
ศพศพศพ
อ่าไปลงมารอที่ห้องใต้ดินจะปลอดภัยสุดนะครับ เพราะว่าไม่มีใครที่ไหนทะเลอะทะล่าเข้ามา
มีแต่ศพ
เย้หวัดดีศพมาแข่งกันโยนดีกว่า
แข่งกัน
โยนศพเล่น
พวกหล่อน
carry carrying person
<laughs>
แข่งโยนศพไกลกันดีกว่า
เอ๊ะสูงสูง
สูงสูงนานครับคอปเกอร์ครับนั่นแหละครับคอปเกอร์ของเรานั่นแหละนะฮะ
สูงสูง ไม่มีเลือดด้วยใช่ปะ
<laughs>
เล่นพนันกันแล้วไม่ลงรอยกันเหรอถึงได้มีเลือดเนี่ยเงินนี่เก็บได้ไหม
มั้ง ไหนได้มั้งเออไม่ได้
เงินเพื่อเลือดเก็บไม่ได้
The escape van will be in an alley nearby. Get ready to hustle.
จ้ะ
เร็วเร็วอีรถโง่เร็วเร็ว
เรามาเล่นกายกรรมกันนะโอ้หัวติดเพดานเอื้อ
ผลักตก
ใจร้าย
กลัวมันผลักแล้วตกแล้วตายได้เลย
ผักตกชวาอะไรประมาณนั้นใช่ไหม ดึง
อะไรวะใครเห็น
เชื่อฉันสิ
อะไร
มุกฉันน่ะมันไม่มีใครเก็ต เสียใจ
อ่ะ อะไรนะนั่นมุกเหรอ
เสียใจว่ะ แหมแต่ละคนเนี่ย
ไม่ ไม่
เอออย่าค้างเดี๋ยวไปละ เกมค้างตอนนี้ร้องไห้จริงนะเนี่ย เจ้าช่วยทอดกล้วยทำไมช้าจัง
เออตอนนั้นจำได้ไอ้อะไรอะถุงใส่ศพที่มันดิ้นได้เหมือนคนยังไม่ตายอยู่ข้างในอะพอต่อยปุ๊บเงียบเลย
นะ เออทางออกอยู่ข้างหน้าครับ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
ฟังดูน่ากลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อะไรคือเข้ามาในร้านจิวเวลรี่เดทวิดแล้วแบบเข้ามาไม่มียามสักคนมีแต่ตัวประกัน
กิฟเดินไปขึ้นรถก่อนเดี๋ยวพอฉันให้สัญญาณ
เดี๋ยวเขานำให้เดี๋ยวเขาดูทางให้
อ่าฮะ
เรายังห้ามออกมาใช่ป่ะ
อ่าเดี๋ยวพร้อมแล้วบอกเดี๋ยวจะวางไอ้ อี ซี เอ็ม ตัวรบกวนสัญญาณให้ คือ
คือมันสามารถ stealth ได้นะถ้าเกิดว่าค่อยๆย่องมา
แล้วมันจะไม่มีคนเห็นหรอ
เออ
วิ่งรวดเลยก็ได้มั้งพูดถึงไงเอาใครมีปืนมาตรงนี้เอฟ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 
แล้วเราล่ะ
อ่าไม่เป็นไร วิ่งมาเลยก็ได้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงขอ
วิ่งมาแล้วก็ติดไอ้เครื่องนั้นมาด้วยก็ได้นะถ้าเกิดว่ามีคนเห็นแล้วอ่ะ
เออเครื่องหมดแล้วนี่หว่าลืมไปงัดไปแล้วสองประตู
เดี๋ยวเขารอที่รถแล้วกัน
เรามีอันนึง
งั้นพีทวางเลยวางตรงนั้นแหละถ้าก็เดี๋ยววิ่งพรวดออกไปเลยหน้าประตู
ฮะ เดี๋ยวเขาเปิดเปิดประตูข้างให้ไหมเปิดหน้าต่างข้างให้ไหม
เออเปิดตรงนั้นให้ก็ได้ เออจำเคาน์เตอร์เก็บเงินได้ไหมมันจะมีหน้าต่างอยู่ข้างหลังเนาะเดี๋ยวโดนออกเดี๋ยววิ่งไปตรงนั้นโดนออกข้างหลังเนาะ
ที่นำเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคเธอเอาเครื่อง
โอเค
เครื่องวางเลย วางเลยตรงนี้แห
วิ่งมาเลย
ตรงไหน
ละวางเลย โอเคไปเลย
เขาวางหนึ่งเครื่องแล้วนะ
วางแล้ว
ลุยเลยลุยเลย
เปิดประตูเปิดประตูเปิดนี่ไง
ออกทางนี้ออกทางนี้
ถึงรถแล้วนะจู
เธอออกทางนี้ เห็นเลยเห็นเลยประตูอยู่นู่นเออประตูอ่ะรถอยู่นู่นเย้พิงป๊อกกี้ยูนิคอร์นไหลดิ่งนอนเล่นโบมัน
เร็ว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 
คอนโท
โทปล่อยมันโทให้มันโท
คอนโทคอนโท
ช่างมัน
คอนโท
สองกิโลสามกิโลก็ช่างมัน ช่างไปเถอะ เนี่ยเรียบร้อยโอเคครับ
โอ้ย
การ stealth
อด
สำเร็จสมบูรณ์ด้วยดี
Saw this one coming.
คือมันไม่ได้เอ็ก
ก็ก็ยังไม่ได้ stealth นะเดี๋ยวลองอีกทีนึง
เออ นั่นสิน้องไม่ได้โบนัส stealth แต่แต่ไม่เป็นไร
คอนโทก่อนอ่ะ
ก็
ไม่นี่ด่าใน
Night club ไงโอเคครับ
อ่ะในขับแล้วทำไมยังไม่ stealth อะ
โอเคสามแสนห้าครับเงินได้น้อยก็จริงนะครับแต่ว่า
รถจอดข้างหน้าฮะ
อ่านะถ้าคิดจะมาปั๊ม
ข้างหน้าในขับไง
อี เอ็กซ์ พีจากด่านนี้ก็ถือว่าคุ้มพอสมควรนะครับดูนะ
อ๋อ
เนี่ย stealth bonus ยังไงหนึ่งหมื่นเก้า
แสน
ฉันได้ stealth bonus นะหมื่นเก้า
ฮะ
นึกว่าได้แค่หมื่นเก้าคนอื่นได้สองแสน
เออ นึกว่าได้นึกว่าได้แค่หมื่นเก้างงเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ stealth โบนัสหมื่นเก้าโอเคครับ นี่แหละครับ คือการ stealth ด่าน nightclub ไว้เจอกันใหม่นะครับ